เอาละครับสวัสดีผู้ชมด้วยนะผมวันนี้อยู่ผม LasNoChes ผมแล้ววันนี้อยู่เกม Naruto PS2 on PC นะครับเนื่องจากแต่ก่อนเนี่ยผมก็เคยเล่นนะเคย cast อยู่เกม PS2 on PC เนี่ยแต่เนื่องจากตอนนั้นคอมมีปัญหานะทำให้ตัวเกมหายไปหมดเลยครับผม ซึ่งตอนนี้ทำคอมมาเรียบร้อยนะครับผมก็ไปอัพคอมใหม่มาแล้วก็มาโหลดเรียบร้อยครับโอเค รับรองครับจบแน่นอนครับ โปรเจกต์นี้นะผมก็จะมาตั้งใจทำแล้วล่ะก็มาเปิดกันด้วยเกมนารูโตะพระ Playthrough ภาค 5นะผม โอเคนะมาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคเราจะมาเสพเนื้อเรื่องนารูโตะกันนะครับ เห็นเขาบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันอวสานไปแล้วผมก็ดูเมื่อประมาณหลายปีที่แล้วนะครับก็ ไม่เป็นไรนะเราก็เห็นมันอวสานไปแล้วเราก็มา <laughs> รำลึกความหลังเกี่ยวกับนารูโตะดีกว่าโอเคดู map กันเลยจะไปตรงไหนต่อ ไปที่น่าจะไปหาหัวคังเงะใช่ไหมนั่นแหละตรงมาเลยนะครับ ใครที่อยากได้ลิงก์โหลดเกมนี้ก็เม้นใต้คลิปได้นะครับหรือไม่ก็ add Facebook ผมมาถามให้ก็ได้ โอเคนะงั้นผมจะ เสพในเรื่องเลยแล้วกันนะโอเค ขออภัยสำหรับคนที่ติดตามเบนเทนผมด้วยนะครับเนื่องจากตัวเกมหายจริงๆต้องขอโทษจริงๆครับ จะทำผลงานให้ดีกว่าเดิมแน่นอนนะ โอเค นี่ก็นะ
うん、いいだろう。
โอเค
この通りに進めてくれ。
ดูเหมือนว่าไอ้สองคนนี้นะไอเนี่ยไอ้ผู้หญิงเนี่ยน่าจะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเป็นหัวคังเงะใช่ไหมแล้วก็มันจะสั่งให้ไอ้สองคนเนี้ยมัน
了解っす。
ทำสัญญาระหว่างหมู่บ้านนะครับ
しっかり頼むぞ、二人とも。
โอเค
入れ。
เข้ามา ใครครับ อ้าว
師匠、ジライア様とナルトを。
นารูโตะนี่เองนะครับนารูโตะกลับมาแล้วครับ
はあ、鹿丸
ชิกามารุ
っておい。
เฮ้นารูโตะ
こいつ、あのチビか。
เจ้าเนี่ยเหรอเด็กคนนั้น
変わりないようだな、ナルト。
นารูโตะไม่เจอกันนานนะ
綱手のばあちゃんも
ซึนาเดะ
<laughs> みんな久しぶりだってば。
ใครจะเป็นคนที่สู้กับผม
そうか。
เข้ามาเลยใครจะสู้ผม เป็นภารกิจที่เพิ่งนารูโตะกลับมาหมู่บ้านนะครับ ก็มอบภารกิจที่จะฝึกสู้เนี่ยมอบภารกิจสู้กับคาคาชิให้นะครับ
かかし。
นี่มันอาจารย์คาคาชิเนอะ
よ、元気そうだな、ナルト。
ไงนารูโตะดูโตขึ้นมากเลยนะ
ナルト、
นารูโตะ and Sakura
これからお前たちには試験を受けてもらう。
เจ้าสองคนต้องสู้กับคาคาชิ test นะครับเหมือนการ test อะ
なーに別に難しく考えなくていい。
โอเค
お前たちにやってもらうのは、3年前にもやったあの鈴取り演習だ。
อ๋อแย่งกระดิ่งนะครับเหมือนกับเป็นตอนเด็กใช่ป่ะที่แย่งกระดิ่งกัน
それじゃ、
อ๋อ
待ってるぞ。
ก็ได้นะครับ งั้นเจอกันที่ไอสนามฝึกซ้อม
今度は失敗でき。
โอเคงั้นไปสู้คาคาชิกัน โอ้รู้สึกแปลกๆนะมา cast เกม PS2 on PC แต่เห็นเกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นประมาณ3ไม่ใช่ดิ 5-6 ปีที่แล้วนะฮะ ก็เคยเล่นอยู่จำเนื้อเรื่องได้อยู่นะก็เมื่อกี้ก็แปลมั่วๆสดๆกันไปนะ โอเคงั้น เราไปเสพเนื้อเรื่องกันต่อนะผม ใครที่เคยดูหนังการ์ตูนนี้จะรู้นะว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงแนะนำให้ดูหนังด้วยดูเกมด้วยผมดูเกมอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเครู้สึกว่าเดี๋ยวดู map แป๊บ เฮ้ยไม่ใช่ map นี่ ให้เรามาตรงนี้โอเคได้ เลี้ยวขวาแหละ เอ้ยใช่วะ น่าจะใช่นะน่าจะเลี้ยวขวานะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะที่เมื่อกี้ผมดูแมปน่าจะเป็นอย่างนี้เฮ้ยติดเอ้ยติด โอเค นี่คาคาชิรออยู่นานแล้วนะครับรู้สึกว่า คาคาชินี่จะมารอโอ้โหอ่านหนังสือนี่หนังสือนี่ก็นั่นแหละฮะก็หนังสือฮาเลม
おお、来たな。
โอ้มาแล้วหรือ
それじゃ、始めますか。
พร้อมหรือยัง
ルールはこの俺から鈴を取るだけ。
ต้องมาแย่งกระดิ่งนะฮะ 2 อัน
もちろん俺を
今度は絶
เข้ามาเลย right
どうやら俺も少し本。
นี่
よし、それじゃ、
เกม start
スタートだ。
行くぜ。
นี่ อย่างมันนะฮะ โอเค รู้สึกแปลกๆนะก็บอกก่อนเลย
戦闘開始。
Battle เฮ้ยจ่อ เฮ้ยโอ้โหยังไม่ค่อยชินปุ่มเลยเว้ย อ๋อนี่ชินแล้วชินแล้วกดอันหนึ่งทำอะไรอ๋อเรียก Sakura กดอะไรถ้าไม่ตายนะ อ๋อนี่ไงกดโอ เอ้า กดโอเอ้าติด รู้แล้วผมเคยจำได้อยู่ปุ่มหนึ่งปุ่มนี้ นี่ปุ่มนี้ กระสุนวงจักรนะครับ
やれるもんならや
ไปเลยร่างแยกเงานะครับ อ้าวไม่โดน โอ้ย ยังไม่ค่อยเซียนนะครับบอกก่อนเลย
さくらちゃん、
โอ้ถ้าไปตามประสานนะครับ
行くぜ。
うまく合わせなさいよ、ナルト。
บอกกันเลยว่าผมไม่ค่อยเซียน
行くわよ、ナルト。
よっしゃ。
โอ้ยกดทันอยู่โอ้โหแยกเงาพันล่างนะฮะ อาจจะมีกระตุกหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับเนื่องจากเกมมันเก่าแล้วก็คอมกากด้วยละมั้ง นี่
殺される。
แต่ยังไม่ตายฮะ
いつでも呼んで。
โอ้ยของนี้ทำอะไรได้ เฮ้ยหลบนี่ ไม่เสียแรงที่เคยเล่นนะฮะ ปิดฉากด้วยท่านี้แล้วกัน ปิดฉากด้วยท่านี้ ยา winner
まだまだいけるぜ。
นารูโตะอุซึมากิ หรืออุซึมากินารูโตะนั่นเอง รู้สึกแปลกๆนะครับ cast เกม Playthrough เนี่ยไม่เป็นไรเรา cast เพื่อความสุขของคนดูอยู่แล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ได้แล้วครับ รู้สึกว่าคราวนี้จะแย่งไปได้อย่างสบาย
ま、これからのに。
หายไปแล้วแพ้แล้วหายไปเลย
さてと。
หิวนะครับเกิดอาการหิว
あ、
うん。あんた、久しぶりの一楽でしょ。
งั้นไปกินอะไรนะราเมงฮะที่นารูโตะชอบกินอ่ะ
私に構って。
เจอกันที่ร้านราเมงแล้วกัน
そんじゃあ一楽ラーメンに直行。
บอก Sakura ว่าเจอกันที่ร้านราเมงครับ โอ้ย ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับบอกให้ก่อนเลยเห็นเสียงแปลกๆนี่ไม่ค่อยสบายนะครับ โอเคไปที่ร้านราเมงใช่เปล่า เกมนี้ก็เล่นง่ายๆครับผมสบายๆตามภาษา LasNoChes <laughs> แล้วใครวะเนี่ย
紙切れ？
Paper Note เหมือนจะให้ทำอะไรภารกิจอะไรหรือเปล่าวะ เนี่ยให้เก็บอะไรนี่วะ อันนี้จุด save point กดแล้วเอ้ยเก็บได้แล้วเก็บแล้วไปทำไงต่อไปบอกมันนะ
7 2かお
เก็บแล้วเก็บได้แล้ว
かあどう
อ๋อ เก็บแล้วทำไงต่ออะ ว่าไป ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่ค่อยจำไม่ได้แล้วเล่นนานแล้วเกมนี้ โอเคแต่พยายามเอาเนื้อเรื่องเป็นหลักนะผม แล้วก็เน้นเนื้อเรื่องกับเน้นมันครับสองอย่าง อย่างอื่นไม่ค่อยเน้นนะฮะ การแปลนี่ก็พอได้นะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไปราเมงไม่ใช่เหรอ เห็นเมื่อกี้พูดราเมงอยู่อะ ทางนี้ทางนี้ โอเค นี่ไง อ๋อ นี่ไง เจอครูเก่าชื่ออะไรนะ อิลุกะ อิลุกะ <coughs> ขออภัยครับ ตัวเจออาจารย์เก่านะ อาจารย์เก่าก็จะเลี้ยงราเมงประมาณนั้น นี่ไง กินราเมงกันอยู่
うんめえ。やっぱラーメンはお茶。
คิดถึงราเมงจัง
嬉しいこと言ってくれるじゃねえか。
อ๋อ ว่าไง มีความสุขไหมนารูโตะ
イルカ先生も
ขอบคุณมากนะครับ
ラーメンサンキューね。
อาจารย์ลูกะที่เลี้ยงราเมงประมาณนั้น
今日は帰郷祝いだ。
ไม่เป็นไรถือว่าต้อนรับกลับบ้านแล้วกัน
どんどん食べていいぞ。
幸せだ。
しかし、これからが大変だな、お前は。
え、なんで？
ん？
ดูเหมือนจะบอกว่า
じゃあ
ทุกคนเป็นจูนินกันหมดแล้วครับมีนารูโตะคนเดียวที่เป็นเกรดนินโอเค
ああ。なんだ。
น่าจะประมาณนั้น
ガーラ？
กาละ
特別？特別ってどういうことだよ。
実はな、あの子は
นี่สุดหล่อของเรา
砂隠れの風影になったんだ。
คาเซคังเงะนะครับ กาละไม่ใช่จูนิน ไม่ใช่เกรดนิน แต่เป็นคาเซคังเงะแล้ว
か、
นารูโตะอึ้งไปเลย
ぜ影。
ผมนี่อึ้งไปเลย
え、え、
กลายเป็นคาเซคังเงะโดยที่นารูโตะไม่รู้ตัวนะครับ
か、
ああ、
yes ใช่แล้ว
おかげを目指してるお前としては、
คาเซคังเงะคือกาละนั่นเอง
先を。
そっか。そっか。
ดีละ งั้น
やっぱガーラは。
ผมต้องรีบเป็นโฮคังเงะตามกาละ
ナルト？
あいつは頑張って頑張って。よ。
ให้ทัน นะ รู้สึกมีความฮึกเหิมนะครับ นารูโตะบอกประมาณนั้นนั่นเอง นี่มาแล้วตัวร้ายของเรานะครับ แสงอุษานั่นเอง
そろそろだな。
เมื่อไหร่จะถึง
油断すんじゃねえぞ、デイダラ。
เจ้าจะเป็นคนสู้ใช่ไหมเดดาระ
相手は人中力なんだ。
งั้นฉันจะเป็นคนวางแผนเอง
オイラの術は全て芸術だ。
ใช่ ฉันจะโชว์ศิลปะของฉันจัดการเจ้ากาละนั่นเอง
それにちゃんと準備はしてきている。
โอ้เสกนกได้ด้วย
まあ、サソリの
งั้นเดี๋ยวฉันจะล่วงหน้าไปตอน
あんまり待たせんなよ。
อย่าต้องให้รอล่ะ
一尾主格の人中。
โอ้ย แป๊บเดียวก็จัดการเจ้านั่นได้ละ นี่เดดาระนะฮะ
砂漠のガーラか。
กาละ of the sand กาละแห่งทะเลทราย
どんなものか楽しみだ。
มีความสุขไว้ล่ะ หัวหน้า โอเค รู้สึกว่าไอ้ตัวขี่นกเนี่ยมันจะเป็นคนปราบกาละนะ เราก็ต้องไปดูกันว่ามันจะปราบได้หรือเปล่านะครับ โอเค now loading โอ้ มา ขี่เข้ามาแล้ว
潜入成功。うん。
หืม โอ้โหมาปุ๊บก็ต้อนรับเลยนะฮะ
おお。
โอ้เจ้านี่เองเหรอพลังสถิตร่างหนึ่งหาง
よく、さすがは砂隠れの風かけってと、
เขาจะมาขอพลังสถิตร่างหนึ่งหางมาละกันนะ
この砂漠に。こに行動は失敗だな。その頃、
นี่
お前の。
ผู้ใช้ระเบิดแสงอุษาปะทะคาเซคังเงะนะครับ โอเคงานนี้ต้องมาดูกัน เฮ้ยอย่ามาโอ้โหเพลงมันอ้าวแล้วผมเป็นกาล่าเนี่ยโอ้ไม่เป็นไร
風影として引くわけにはいかない。皆さん、血の城が
อยู่นี่เว้ย
終わりだ。
โอ้ขี่เมฆไม่ค่อยสะดวกเลย ไม่ชอบขี่เมฆเลย
いただ
มาไม่ขี่เมฆแล้ว เฮ้ยลงศพซ้าย โอ้เล่นตัวนี้ไม่ค่อยเป็นเลย
終わりだ。風
โอ้งานใช้ท่าไม่ตายปิดฉากแล้วกันนะผม
影として引くわけにはいかない。お前は俺に勝てない。
ท่าไม่ตายตัวนี้น่าจะเป็น ลงศพทรายนะฮะ โอ้ frame rate ตกนิดนึง อุ้ม ลงศพทราย
これで終わりだ。
ชนะนะฮะการดวลนี้ชนะ Winner the กาละ
無謀
The Fifth คาเซคังเงะกาละมาเป็น
だ。
คาเงะคนที่5นะครับ โอเค
こいつは想像以上だ。
แกนี่มันเก่งไม่ใช่เล่นเลย
だが、
แต่ว่า อ้าว
しまった。
ไม่ตูม เรียบร้อยนะฮะทั้งที่เราเป็นคนชนะแท้ๆ
戦っている隙に、お前、砂を常に身近に警戒しているのが、
รู้สึกว่าไอ้นี่มันก็ <coughs> มันกินทรายเราเข้าไปใช่ป่ะตามในหนังอะแล้วมันก็ ดูดทรายเข้าไป
あなたら、
มันก็แอบไปอยู่หลังน้ำเต้าประมาณนั้น
殺さないようにって。
แต่ในหนังกับเกมนี่รู้สึกจะคนละเรื่องเลยนะ โอเค ลาก่อน You can now use Deidara in free battle สูว่าผมจะ นั่นแหละ โอเค รู้สึกว่าไอ้นี่เป็น คันคุโร่เป็นพี่เดดารานะครับ คันคุโร่ใจเย็นไม่ควรบุกไปคนเดียวไม่เป็นไรหรอกฉันไปคนเดียวก็ไหวเหมือนกับว่าไปสอดแนมนะ มันจะไปช่วยน้องมันนั่นเองโอเคงั้น ตามสูตรต้องวิ่งนะ เคยเล่นอยู่นะครับเกมนี้ถามว่าทำไมผมถึงเล่นเก่งอะไรเพราะเคยเล่นไง ผมคงไม่เล่นเกมที่ผมไม่เคยเล่นหรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นการแคสนะครับ โอเค ไป ได้เวลาโกยทโยมนะฮะวิ่งกันเถอะ ไอตัวนี้นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคนใช้หุ่นเชิดนะครับ โอ้จะวิ่งไปถึงไหนเนี่ย วิ่งไปเรื่อยๆมั้ง <coughs> เฮ้ยนี่มันรอยทรายของกาละนี่ รอยของไอตัวนั่นน่ะเลยอ้าวตัดเวลาด้วยเว้ยงั้นต้องวิ่งนะฮะ รอยไม่ใช่รอยทรายมั้ง รอยไอตัวที่มันเป็นเหมือนไอเนี่ยเป็นเต่าอ่ะไอตัวที่มันคล้ายๆเต่าเออนั่นแหละมันลากไปปะน่าจะประมาณนั้นนะ วิ่งวิ่งสิวิ่ง โอ้จะมีเวลาทำลายทำไมวิ่งดีกว่า เฮ้ยเอ้ยตก โอ้ยเกือบตก เกือบตกนะฮะ วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไป เรื่อยๆ นี่ไงเห็นรอยแล้ว ยูก็อต146 ยูโรเป็นเงินนะ อ๋อนี่ไงไปจุดสีไอ้นั่นในแผนที่นะ โอ้วิ่งเหนื่อยเฮ้ยเจอเมื่อกี้ นั่นไงเห็นไอ้ตัวนกใช่ป่ะนั่นจะเป็นนกนะ ก็นี่ไงสองตัวนี้ เฮ้ยนั่นกาละนี่หว่าน้องฉัน โอเค กำลังเดินเลยกำลังจะกลับฐานนะฮะ
待て。
หยุดก่อน นี่พระเอกมา ชิ
ガーラは返してもらうぜ。
แกจับตัวกาลาไปทำไม
仕方ねえな。
เดี๋ยวฉันจะจัดการกับเจ้านี่เอง แกไปรอกัน
うん？
นี่เชิดหุ่น
ほう、
โอ้
楽
กระถาเชิดหุ่นนี่ ไอ้นี่ก็รู้สึกจะเป็นหุ่นเชิดเหมือนกันนะ
悪いが一瞬でケリをつけさせてもらうぜ。
งั้นต้องเจอไอ้นี่ก่อนฮะเราค่อยไปเจอไอ้ตัวนก เดี๋ยวผมก็ต้องเล่นไอ้ตัวหุ่นเชิดอยู่ดีอะแม่ง นะแต่นี่ผมไม่เล่นเป็นแสงอุตสาหเนาะ
戦闘開始。
ว่าละตัวนี้
不屈の恐ろしさってやつ。
เออ โอ้ยอะไร
不屈の恐ろしさって。
เยส อาวุธก็ใช้ได้นะฮะ แล้ว
いただく。
ลงโลโอทำอะไรได้ อ๋อเรียกตัวใหญ่เมื่อกี้นี่ <coughs> งั้นเราจะสู้แบบจริงจังละ
使えそうだな。
เฮ้ยหลบ อะไรที่จะสู้ลา LasNoChes อะไรกันได้หมดเว้ย เฮ้ย หางมันกันดาวกระจายได้นะพวกนี้มันกันได้ มันกันได้ โอ้ยโดน
遅いじゃん。
อ้าวติดพิษเลยเว้ย
手加減はできねえぜ。
ใช้ท่าไม่ตายซะเลย นี่ <coughs> เฮ้ยหุ่นแตกประกอบหุ่น
俺からじゃん。
ประกอบเรียบร้อยบวก
余裕じゃん。
เรียบร้อยนะฮะ Win the fight ภารกิจผ่าน นี่คันคุโร่
不屈を甘く見るなよ。
หุ่นเชิดนะฮะ โอ้ใช้ได้ในฝีมือ
なるほど。だが
อ๋อติดพิษนะฮะ
そろそろ
เจ้าจะตายภายในไม่ช้าเพราะฉะนั้นข้าจะไม่ฆ่าเจ้า ดูมันก็มั่นใจกับพิษตัวเองนะ
まさかお下がり。
จะไม่ฆ่าปล่อยให้ตายโดยอยากจะช้าเพราะพิษนั่นเอง
お前お前などに話して何。
รู้สึกว่าไอตัวนี้ชื่อซาโซริป่ะ กาละ กาละ ฉันขอโทษ โอเคนะฮะ โอเคงั้นก็ part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกัน part หน้าผมสำหรับ part นี้สวัสดีครับ